อ่าเหตุการณ์เลยก็คือเขาเกิดอุบัติเหตุวันที่สิบสี่ก็คือวันนั้นเย็นหลังจากกลับทำงานใช่ปะเขาก็กลับมาอาบน้ำแล้วทีเนี้ยเขาก็ย้อนไปที่โรงงานบอกว่าจะไปหาเพื่อนไปคุยกับเพื่อน อ่ะพอประมาณหกโมงเกือบหกโมงหนูก็โทรถามว่าแชมป์ไม่กลับบ้านหรอ อ่ะมากินหมูกระทะนะทีนี้เขาก็ขี่รถกลับมาโทรในแชทเขาก็ไม่รับแล้วก็โทรไปในเครื่องก็ไม่รับสักพักก็มีคนมาบอกว่าแม่แม่ลูกสาวบอกว่าแม่พี่แชมป์โดนรถชนอ่ะหนูก็ออกไปออกไปทีนี้ก็เห็นเขานอนก็คือคนเยอะคนเต็มอ่ะ ตอนที่ไปเรียกเขาอะนะคะเขากระโดดหัวขึ้นมาไงเหมือนเหมือนเขาจะพยายามบอกอะไรเราใช่ป่ะแล้วทีนี้เขาบอกไม่ได้เขาก็จับแผลเพราะแผลแขนเขากระดูกมันหักว่าเขาก็กดไปก็ยกมา พอยกขึ้นไปบนรถร่วมกตัญญูคือเขาไม่รู้สึกแล้วแต่ตาเขาค้าง อ่ะพอนั่นส่งไปแสวงหาประมาณอยู่แสวงหาประมาณสัก สองสามชั่วโมงส่งไปอ่างทองพอไปอ่างทองปุ๊บอยู่ในห้อง ไปเอ็กซเรย์ไปซาวแล้วทีเนี้ย ทางเทศบาลเพชรเมืองทองหลานเคยโทรไปบอกว่า มีคนน่ะเขาเห็นว่าแชมป์อ่ะ วิ่งไปที่ร้านค้าไปเกาะกำแพงไปบอกเขาว่า ไปปีนนะเหมือนหิวจะข้ามไปอ่ะใช่ป่ะแล้วทีนี้บอกว่าผมโดนรถชนมาเขาเห็นหน้ามีแต่เลือดแต่เห็นครึ่งตัวเพราะกำแพงมันสูง ว่าผมโดนรถชนมาผมหิวข้าวเขาก็คิดว่าเป็นพวกขโมยอ่ะเขาก็จะกวดกันใช่ป่ะแล้วทีนี้ก็วิ่งหนีหายไป อ่ะพอนั่นมาหนูหนูก็ กลับมาจากอ่างทองมารับเขามาเชิญวิญญาณไปมาเรียกคือเรียกให้เขาไปเข้าร่างเขาไปสู่แบบ ให้จิตเขากลับไปที่ร่างเขา อ่ะแล้วพอมาอีกคือร้านเนี้ยเห็นสองคืนสองคืนติดๆเลยที่เห็นแบบเนี้ย แต่ก็คือมีคนเห็นตลอดแล้วก็ ตอนที่เกิดอุบัติเหตุก็มีคนเห็นตลอดว่าแชมป์อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย เมื่อวานเอาพระครู วัดเขาบวชไปเชิญวิญญาณแล้วก็มีพี่ทีมงาน อะไรอะเหมือนสื่อวิญญาณมา ก็คือวันอาบน้ำศพ ก็ยังบอกแม่เขาว่าเหมือนแชมป์อะตาเขาจะลืมคือเขาไม่หลับใช่ปะตั้งแต่ไปจากแสวงหาปะแล้วเมื่อวานเขาปิดตามาแล้วทีเนี้ยเหมือนตาเขาจะลืมหน่อยหนึ่ง ก็เลยบอกแม่ว่าแชมป์เขาไม่หลับนะเหมือนเขาห่วงอะไรปะ อ่ะก็ให้แม่ปิดทีนี้ก็เหมือนไม่หลับแล้วเราก็ไปปิดไงว่าแชมป์ไม่ต้องห่วงพี่นะว่าเออเดี๋ยวพี่ดูแลตัวเองได้ก็ปิด แล้วทีเนี้ยก็คือพอพวกพี่ๆทางนู้นมาเขาก็มาสื่อว่าแชมป์ห่วงพ่อกับแม่ ว่าขอโทษว่าทำตัวแบบเกเรไม่ค่อยดีเงี้ยแบบว่าคือไม่ใช่เกเรเรื่องอื่นคือไม่ได้สร้างครอบครัวให้ดีเหมือนมีเงินให้พ่อให้แม่ แล้วก็บอกขอโทษหนูว่าผมอยู่กับพี่อยู่กันประมาณ เจ็ดหกเดือน ทีแรกแชมป์กะว่าจะบวช จะบวชใช่ป่ะแล้วทีนี้เหมือนที่เนี่ยเขามีข่าวว่าเป็นโควิดใช่ไหมก็เลยยังไม่บวชก็กะว่าบวชเสร็จแล้วก็จะไปขอเอาผู้ใหญ่เข้าไปขอไง ก็เลยบอกว่าขอโทษผมไม่ได้ สร้างครอบครัวอะไรให้ดีอย่างเงี้ย ก็คือ ก็คือทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเขาเป็นอย่างนี้เราก็คือให้ อ่าให้เขาแบบ เขาเรารู้เขาแล้วไงว่าเออทำไมเขาตาไม่หลับอะไรเงี้ยคือเขาห่วงน้องเขาห่วงแม่ห่วงพ่ออะไรเงี้ย แต่ก็มีคนเห็น เห็นอยู่ที่นั่นเนี่ย ก็คือเขาเจอกันนะเขาก็มาบอกเรานะว่าเจอเจอแชมป์บางทีก็เดินอยู่อ่ะแล้วมีแม่ค้าอีกคนหนึ่ง จะไปขายของตอนตีสี่เห็นผู้ชายอ่ะยืนที่ทุ่งนาบนถนนนะนะนั่นแหละ เขาก็เห็นกัน ว่าพี่ดูแม่นะดูน้องนะพี่ดูแลตัวเองให้ดีนะเพราะว่าผมอะคงไม่ได้มาแย่พี่ไม่ได้มาแกล้งมาอะไรเงี้ย บอกแม่ผมฝากดูแม่ดูน้องเวลานั้นๆพี่ก็เข้ามา มาดูแม่กับน้องผมมั่งเดี๋ยวผมมาทำประกันให้พี่นะ เพราะว่าถ้าผมตายอะพี่จะได้ไม่ลำบากเขาก็จะพูดทำนองนี้แล้วเขาก็จะแบบชอบโพสต์ว่าเกี่ยวกับวิญญาณอะว่าอ่ามสามมหก ตอนนี้ผีดุ เตือนทุกคนว่าอย่ากลับบ้านดึก ว่าระวังผีจะมาเอาตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะโพสต์ทำนองแบบนี้ตลอดไงแล้วเขาจะพูดเกี่ยวกับความตายอะว่าถ้าเขาไม่อยู่สักวันหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย อะไรวะ อืม